ต่อไปเมื่อเราสร้างโมเดลงานขึ้นมาแล้วนะครับ เราต้องการสร้างมุมกล้องเพื่อนำภาพนิ่งไปใช้นะครับ บางทีเราก็ต้องการล็อกตำแหน่ง position ของกล้องอย่างเช่น เราอาจจะเดินไปเดินมาแล้วเราชอบมุมนี้นะครับ แล้วอยากจะล็อกเก็บไว้นะครับ ถ้าเราเดินไปเดินมาเนี่ยอาจจะเสียมุมกล้องไป แล้วก็ตั้งได้ไม่เหมือนเดิมในกรณีที่เราจะส่งลูกค้านะครับเราก็กด Ctrl กับ 1 นะครับ แล้วก็เดินไปที่ตำแหน่งที่ 2 ที่เราต้องการ เช่น ตำแหน่งแถวตรงนี้ <coughs> อันนี้นะครับ เช่นมองตำแหน่งแถวตรงนี้อยากให้เห็นไว้ถึงตรงนู้น ก็ Ctrl 2 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ขอโทษนะครับ เมื่อกี้ผมต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนภาษาอังกฤษก่อนนะครับ กลับไปที่ตำแหน่งเดิมก่อน สมมุติเราต้องการตั้งตรงนี้เราก็เล็งกล้องให้ดีแล้วกด Ctrl 1 นะครับ แล้วก็ เราก็ไปที่ตำแหน่งที่ 2 ที่เราต้องการ อาจจะกด Ctrl 2 นะครับ เราก็สามารถทีนี้เรากดแค่ 1 กับ 2 ก็เป็นการสลับมุมกล้องได้นะครับ ไป 1 ไปมุมเดิม 2 1 2 โดยที่เราสามารถเพิ่มได้ถึง 9 จุดนะครับ ถ้าต้องการตรงนี้ อันนี้ lens flare แรงไปนะครับ เราก็ไปที่ตัว Post Processing Volume นะครับ เราอาจจะปรับ lens flare นิดนึง FL lens flare ตัวนี้นะครับ intensity อาจจะ box size ใหญ่ไปนิดนึง ลด box size ลงให้เล็กนิด .1 เลย แล้วกันนะครับ ถ้าเราต้องการประมาณนี้พอให้มีเอฟเฟกต์นิดหน่อยนะครับ ไม่แรงมาก แล้วก็ล็อก Control 3 ขณะนี้นะครับ จะเป็น 1 2 3 นะครับโอเค แล้วเดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตคั่นกลางก่อนเข้าบทที่เราใช้ ตัว คาเมรานิดนึงนะครับ ก็เราสามารถล็อกกล้องได้ Ctrl 4 1 2 3 4 นะครับ เข้าสู่บทในการใส่ค่าโค้ดกล้องกันครับ